สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันปรีดาวันเดือนฉายจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพกับช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมามีการจัดประชุมเวทีนานาชาติไตรสันติภาพบนเส้นทางสังคมมุสลิมโดยองค์กรที่ทำงานในพื้นที่ชายแดนใต้ด้านสันติภาพได้ร่วมกันถอดบทเรียนแลกเปลี่ยนความรู้ทางเลือกพื้นที่ความขัดแย้งติดตามได้จากนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีรายงานค่ะ
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีวงเสวนาพูดเรื่อง ความรู้ทางเลือกในพื้นที่ความขัดแย้ง โดยมีกลุ่มองค์กรที่ทำงานด้านสันติภาพในพื้นที่มาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกัน
ชาวบ้านอย่างกนะแค่ป.4 จะเขียนได้ไง
ทำโดยหลายองค์กรในระยะหลังๆมานี้เนี่ยมันสะท้อนสิ่งนี้ แล้วก็ มันก็ยังไม่ได้คำตอบที่สำเร็จรูปนะครับเพราะว่าในบริบทของเราเนี่ยมันก็มีสภาพแวดล้อมแบบหนึ่งนะฮะแล้วก็แต่ว่าดีตรงที่ว่าคนเริ่มตั้งสติแล้วว่าตอนนี้เรากำลังถึงจุดไหนแล้วเรากำลัง ถ้าจะไปข้างหน้าเนี่ยมันต้องใช้ความรู้ในการเดิน มันไปแบบเดิมไม่ได้แล้วนะฮะแล้ว มันอาจจะต้องยิ่งแลกเปลี่ยนกับคนที่มันต่างมากขึ้น
ถ้าหากว่าคนที่นี่ต้องการจะรู้เรื่องสันติภาพจะเรียนเรื่องสันติภาพหรือ วิทยากรสันติภาพส่วนใหญ่จะนำเข้าจาก พื้นที่หรือประเทศเพื่อนบ้านที่เคยมีความขัดแย้งอยู่แล้วเช่น ในฟิลิปปินส์แล้วก็ในอินโดนีเซียเราทำงานเพื่อเป็น ผู้ประสานงานติดต่อและก็ จัดทำหลักสูตร เหล่านี้เพื่อที่จะ ให้ คนทำงานประเด็นสันติภาพหรือคนทำงาน ภาคสังคมในพื้นที่ขัดแย้งเนี่ย สามารถเข้าศึกษาในหลักสูตร
ด้านเครือข่ายผู้หญิงเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ หนึ่งในเครือข่ายที่ลงพื้นที่สร้างกระบวนการเรียนรู้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากความไม่สงบ สร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้านสันติภาพ โดยจัดกิจกรรมการสานเสวนา เปิดพื้นที่ปลอดภัยให้กับผู้ที่มีความคิดเห็นแตกต่าง
เราเรียนเรื่องการเป็นวิทยากรกระบวนการสานเสวนานะคะผู้หญิงก็จะต้องไปจัดสานเสวนาในชุมชน ที่มีความหวาดระแวงนะคะให้คนที่หวาดระแวงกันเนี่ยได้มีโอกาสคุยกันสานเสวนากัน แล้วก็พอจัดแล้วนะคะเราก็จะมีการสรุปบทเรียน ก็ถือว่าเป็นองค์ความรู้อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ยกระดับมันขึ้นมาโดยเฉพาะผู้หญิงในกลุ่มที่เป็นเหยื่อนะคะเป็นผู้รับผลกระทบ นั้น เขาก็จะตระหนักในคุณค่าศักยภาพของตัวเองว่าตัวเองเนี่ยแม้จะเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยแต่ก็มีพลังมีศักยภาพมีพลังอำนาจในตัวที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงให้เกิดสันติภาพสันติสุขในชุมชนและก็สังคมนี้ได้
พื้นที่ชายแดนใต้ เป็นสิ่งสะท้อนให้เห็นว่า การใช้ความรู้เป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างสันติภาพ นักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี รายงาน
จากนี้ต่อไปเราจะได้เห็นหลาย ๆ องค์กรที่ทำงานบนพื้นที่ความขัดแย้ง ได้ร่วมกันเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดความรู้ใหม่ ๆ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในกระบวนการสันติภาพในชายแดนใต้ค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter กับเราได้ ด้วยการแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นใกล้ตัวมาที่ facebook.com/citizenthaipbs หรือโทร 0949761285 เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ